เฮ้ยมีตัวเอ้ยซอ
เอามังกร เฮ้ยกดล้างผิด
คุณจ้องจะเล่นผมเหรอ
อืมเขตไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดนเต็ม กูไปเข้าทางลัดอยู่คนเดียวเรียบร้อยเลย เย้
คุณจองจะเอาพบเหรอ เฮ้ย
คุณจ้องจะเล่นผมอยู่เลยครับไปโอ้ย
ครับ
เอ้ยสะบัดจังไอ้เหี้ยนี่
ปล่อยล้างปล่อย อย่างนี้อย่างนี้มางี้แน่นอนมันมางี้แน่
โอ้ยมันรู้แล้ว
เตรียม
เอาเว้ยรออะไรอ่ะ
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาอะไร
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ โอ้โหมันโคตรแรงจะแรงเลยว่ะ
อืม
ไอ้ไบร์ทจะตายนะ
เหลือ เออเหลือ จะเชื่อ
เอ้ยตายวะเอาเกิดอีกเหี้ย
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
มาดิตามมาดิเคียวอีกเหรอมีเคียวอีกเหรอ สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับผมชาว TN888 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาลงแรงอีกแล้วนะครับผมกับเพื่อนๆนะครับผมแก๊งเดิมเลยมาครับตี5ครับผมตีฮาๆแบบนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม โอเคครับไปรับชมกันเลยครับ ไป let's go
เฮ้ยโดนตอน
เจอโลเป เจอโลเป
อืม
โตโตโตหลบไปหมด
น็อต ลงไปอีกเม็ดนึง
เฮ้ยนิดเดียวเหี้ย
เฮ้ย
ทอขี่ม้า โอ้
เอาโดน
เฮ้ยโอ้ยกูโดนตันหยุด
น็อต
ดาวกระจายแม่งหยุดพอดีเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่มา นี่มา
แม่สาว
มา
แม่สาวจิ้งจอก
งัดงัด
แม่สาวจิ้งจอก
ตุ้ม เอาทำไมออยตายวะ
กูแทง
โอ้ โอ้ทิ้งป้อม น้องรอบมาน้องรอบมา
ยังซึ่ง2 นาทีอยู่ไง
โอ้ย
เอาน็อต
ต้องร้องด้วยเวลาใช้แอนตี้ต้องร้องด้วยมันจะแรง
เฮ้ยขี้ไปมึงอ่ะ อืม จุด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 เหรอ
<laughs>
เสียงนี่ก็ขี้เสียงจุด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  เอกยกเด้อ มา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 
เฮ้ยจอ เอ้ย เกือบตาย
เออ
เกือบตุยเกือบตุยกลับบ้านดีกว่า
ไปไป เอาไปเติมรถคุย
เดี๋ยวอ้อยมา
อันติทำ
อย่าคลิปหมดนะไอ้หนุ่ม
มันก็ต้องรอเนี่ย
รอหน่อยรอหน่อย2 วิถึง 2 วิ2
อืมรอได้เปิด
วิถึง
รอได้รอได้ มา รอได้เสมอ
อ้อยเหรียญล้างแล้วด้วย อันนี
น้อง้ ตีตีเด้อ
มีตัวมีตัวมีตัว
โอ้โหตันเชียร์แรงนาวะออกลัก มาดิซัด
โอ้ย
มาดิซัด
หลบได้
เซ็ตย่อไป
โอ้ ยบักหาเอ้ย
มาแล้วมาตาย
มาดิอ้อยมาโมโหมา มึงต้องมาแวบแวบอ่ะ ไม่ถึง2 ตัวแล้วนะอ้อยเนี่ย
อืม อ้อยกันโหลเอ้ย ฮะ อ้อยอ้อย
ไอแวนอยู่นี่ไอแวนอยู่นี่
หมดอันติแล้วนี่
ดูกลางให้หน่อยนี่
อ้อย โดนตีเอน้องป้อม เสียทีแล้ว อ่ะ
เอ
เพิ่มหน่วยแล้วมึง
้ย ไอแวนแม่ง
นี่มันมีอะไรตัวเนี่ย
มี เดินขวา
เอื้อ
ไอ้น้อนมึงด่วนนะ
ตัวอะไรอยู่เฉย มันมาทำลายผม
เห็นมาแล้ว
โอ้ โอ้ เอาหนัดนี้เลยเหรอ เย้ยไม่ได้แค่คลิปด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้แบบมันเดินช้าจังวะ
อืม
ด่านหลังข้างนอกกันอยู่
ผมกันป้อมอยู่
มันทำอะไรหลังป้อม
เอาเปล่าเอาเปล่ามีตี
วายวายตายแล้วครับ
นี่ก็มีตีแล้ว ไม่มี
เอามังกรไป ตายสองแล้ว
มีลูกเก็บดักกินไอ้เหี้ย
คุณต้องเดินอ้อมมาดิ เหี้ยแล้วอยู่ทางนู้นกันนี่หว่าเหี้ย
ครับก่อนวะ
ดุดันขึ้น
กัน
ก็กูไม่มีให้หนีแล้วกูก็ต้อง ตีมันนี่
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตีป้อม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 
บนเด้อไปบน นอนไปบนคลิปเข้าไอ้เหี้ย
ปล่อยมันบนอ่ะ
เฮ้ คือไทย
ไม่ช่วยหน่อยดีคะไป
ไม่ก็มานี่แล้ว
ไอ้มันโดนมากู
มา
มาแล้วครับ
ไปแล้ว
มันก็มาเต็มเลยเว้ยเฮ้ยดักดีวะ
โดนเว็บอีกเว็บนึงบนอ่ะ
ว้ายตายแล้วครับ ตัวอะไรตรงนั้นน่ะเห็นนะเห็นนะ
ต้น
กำลังไปข้างบนนะ
เอาตัว
มาแล้วอยู่คนเดียวแล้วกู
แล้ว
จริง
ถอยอ่ะ
ที่อันติที่หาย
เข้าได้ไงเนี่ยโดนทางอันติเข้าทางนี้ แต่ไอ้แวนนั่นหนีเหี้ย
ไอ้เหี้ยใบหายไปไหนวะ ไอ้ยะ หมดยังหมดอายุยัง
อันติ
ฮึบ
ไปด้านล่างก่อน
โอ้หนาดบนต่อเว้ย ย้ำบนเข้าไปอีก วายมาแล้วครับ โอ้ยชัดดาวเลยเย้ย วายเกิดเลยชิบหาย <laughs> พลาด
เอากลางบอกกลางว่ามีนติ
คนเดียวเหรอเออ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ต่อต่อต่อ
อืมตอนแต่เหมือนเข้าสุดเลยเมื่อกี้
ต่อ
<laughs>
ใช่
ต่อไม่ฟัง
ต่ออยู่ต่ออยู่
บอกต่อแต่เหมือนไงไม่ได้บอกเข้าสุด
เขาบอกว่าต่อก็คือต่อ
มีตีนะมีตีนะ
มีอีกแล้วอ่ะ
อันติว้ายว้าย นี่แต่อันนี้ก่อนเลย อืม เอามังกร
เฮ้ยมีตัวเอ้ยจ้อ
เฮ้ยกดล้างผิด
คุณจ้องจะเล่นผมเหรอ
กดเพจไหนเนี่ย
ไอ้โอ้ยโดนเต็ม กูไปเข้าทางลัดอยู่คนเดียวเรียบร้อยเลย เย้ย
คุณจองจะเอาผมเหรอ เฮ้ย
<laughs> คุณจ้องจะเล่นผมอยู่เลยครับ คุณแมน
มาตีหน่อย
นู่นอยู่ล่าง
ประเทศไหนวะเนี่ย โดนคนเดียวไม่ไหวหรอกโดนอ่ะ
มีเธอ พูด พูดถูก กูอาร์ต
ขาบุรีเลยเอ็มอะ เรียบร้อยมันสวนมันสวน
อ่า อ่า
โอ้ย
ตี
เจอลูกสวนเขาอีก
มันไม่ตี ตีเขาก็เอง ตีมันโดนมันก็ไม่ตาย
ไอ้เฉยแย่งบัฟกูอีก เฮ้ยไอ้คลิปเล็กกูอีก
อืมตีนานเดินเนาะ
อันนี
เฮ้ยเจอแล้ว
้ คนเดียวใช่ไหมนั่นนะคนเดียวใช่ไหมนะ
โอ้แรงวะ
พระเอกมาแล้วครับ
โดนถอยดิมึงถอยดิ
อย่าให้มัน มีตัวมานะ
มึงอย่ายืนวานนะเว้ย
ไว้ตายแล้วครับ
ไม่ได้ยืน
มารับแล้วน็อตมา
ไอเวนตายกูแล้ว นั่นแน่คุณจ้องเล่นผมอีกแล้วนะครับนั่นน่ะเอ้ย อุ้ย โอ้ยอย่าว่าเว้ย โอ้ยไปถึงไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮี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 ย
โอ้ยอะไรนักเนี่ย เอาไปกินเอาไปกิน
กลางก่อนเพื่อนเลย
เล่นเลยเล่นเลย เอ้ยเรียบมา โอ้ยโอ้ยโอ้โหพระเจ้าช่วยรอด
กูเพิ่มโลให้
มันยังไม่ได้อันตีนะไอ้ไบค์อ่ะ
ไปไปไป
โอ้ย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 
วับก่อน โอ้ยมันตีเร็วนักวะ
มันจะตายแล้วแต่มันยังมีสติอยู่นะ
หมดละ
ไม่ใช้หรอก
ตัวปิด ไม่ได้ใช้อ่ะ
อืมตีมันไม่ได้ใช้หรอก
เอ้ยอลิสโหดจังวะ
เขาจะตายไปเจอไปมาถอย
อ้อยมาแล้ว อ้อยมาแล
โดนเอากูว่าเอากูว่า
้ว
ไอ้ตายเกือบมึง
อุ้ยมันหนี เร็วจังวะ
นี่ก็แซว
ไอแวนตะกองเหงาจัด
อืม
เหงาหมด
แวนก็จ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับแวนอะ วางไว้ดี
<laughs> เอาสำเนียงดีไหมเอ้ย
ทีเดียวพอ
เก็จะเป็นเหมือนเดิม นะไม่รู้แล้วจำไม่ได้แต่ไปดูคลิป
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทำยังไง กลางเนี่ยหนึ่ง
รับชมรับฟังกันได้นะครับ
สองสาม
ไปโอ้ย เอ้ยสะบัดจังไอ้เหี้ยนี่
ถอยล้างถอย
โอ้อ้อยอ้อยอ้อยอยู่เอลนี่
มีตัวอยู่ในนั้นมีตัวอยู่ในนั้น
ก็ร้านอ่ะ
โอ้ยอลิก็เอาจัดอุ้ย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 เพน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 
เพิ่มโลให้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 
เฮ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอไอ้เหี้ย แม่งเอาจัดเลยไอ้ไบค์เนี่ยมันหมดทุกอย่างทุกสิ่งแล้ว ไอ้เหี้ยมึงใส่พระอะไรวะไอ้สัส
ก่อนก่อน
ไม่ใช่
โอ้ยังมี
โว้ยกูเห็นนะเตะกูใส่เลย
อืม
เฮ้ยอิลูเมียจากไหนเนี่ย โดน
อืม
วายตายแล้วครับ โอ้โหล้านตัว
โอ้โห ได้ไปทำไม
แย่เว้ยเจอจังหวะนี้แย่เว้ย
โอ้โห
โอ้ยเซอร์เลย เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย ดูเลือดไปดิ
แล้ว เลย
ไม่ต้องหิวก็ได้มั้ง เอาเปล่าเอาเปล่าเอ้ยเอ้ย
ปล่อยลูกเมียขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยระวังลูกเมีย
เพียงแค่ตวัดดาบเขาก็ตาย
ระวังลูกเมีย
ขอใช้สิทธิ์เปลี่ยนเมดครับ
ขอใช้สิทธิ์เป็นเมด
เฮ้ย
เมดมันแต่ละตัว
แสดงเขา
เมดทั้งโลกอ่ะ
มีไบต์ตัวเดียว
คนแบกอะ
อืม
ปวดหลังแล้วมั้งเนี่ย
อืม ทุกคนหวังพึ่งอลิสอยู่
อันนี้ มาซ่อนซอยตรงนี้
อืม แล้วมึงก็ทิ้งป้อมไปเฉย
เฮ้ยมันเอาอยู่ปะวะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยใบอยู่เด้อใบอยู่
จัด
ใบอยู่ตรงเนี้ยเออ
เห็นโดนเลย
ก็ลงสิวะ
เอาด้านเดี๋ยวก็ ฮึบหลบแบบสเต็ป
เออป้อม เช็คพุ่มว่ะ
เอ็มแทงดิเอ็มแทงดิ
เอามา
โอ้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยคนเดียวเลยบอ
นี่ตัวหลัก
โอ้ยเย็ดแมม
ไม่มี
ข้างล่างไบต์อยู่นะ
จะหนีทางไหนดีวะ
เอา เออเอาล่างก่อนเอามาเอาล่างก่อน
โอ้ยเอ้ย
เออเอา
โอ้ย
อีเวนอีเวน
มันอยู่ป่าแดง ไบต์อะ
ว้าวอีก
แม่งเข้าถูกเล่นเลยว่ะไอ้เหี้ย นอนนอนกูมา เฮียกูไม่ทันมึงอ่ะ
กูก็ใส่ซะเต็มเลยเหี้ยเอ้ย คุม dark เปล่า ไม่คุม dark เหรอเอ็มมาคุม dark มาเอ็ม
มามามาขอเลยเฮีย10 วิมีตีไว้เพื่อน
เย่
หายไปไหนหมดวะ
มันดักอยู่แล้ว
มาทางนี้เลยทางนี้เลย อย่าไปทางนั้น
กลาง
ชิดริมไหมชิดริมไหมชิดริมซ้ายเปล่า
นี่ตรงนี้อย่างนี้มางี้แน่นอนมันมางี้แน่
โอ้ยมันรู้แล้ว
เตรียม
เอาเว้ยรออะไรอ่ะ
เอาเว้ย เอาเว้ยเพราะอะไร
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ โอ้ยมันโคตรแรงจะแรงเลยว่ะ
อืม
ไอ้ไบจะตายนะ
เหลือ เออเหลือ จะเชื่อ
เอ้ยตายวะเอาเกิดอีกเฮีย
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
มาดิ
มา
ตามมาดิเคียวอีกเหรอมีเคียวอีกเหรอ เจ้าพลาดก็คือตาย
เดี๋ยวดันกลางให้
อุ๊ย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 
อีนี่ก็เกิด อะไรนะ
เอาคลิปล่างเข้าเดี๋ยวฉันรอตีบนแล้วกัน
มีนตีนะ คุณ มึงเหรอมึงประมาทเหรอจิ้วจิ้วจิ้วไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยโดนดิ อะไรวะ เนี่ย
ยิงออกเพชรโดนเพชรเดียว เหลือเชื่อ
อันแน่ จะไม่ให้ผมตีป้อมเหรอครับ
ตาม
อุ้ยอุ้ย
มามีติด
อุ้ย
มาแล้วโว้ยกลับมาโว้ย
เจย แตกทั้งหมด
เอาจนได้เนาะ
กลับดีกว่า
เป็นม้วนไอ้เหี้ย
<laughs>
คุณคิดอย่างนี้แล้วคุณไม่จิ้วจิ้วจิ้วอ่ะ
ลืมเฮียลืมใส่ damage ในเสียง
แต่ปิ้วปิ้วปิ้วเมื่อกี้นะตาย
ไม่เหลือจริง
เดินกูมาเดินกูมา
ทำ wave เปล่าทำ wave ก่อนเปล่า
แค่เคลียร์คีปเฉย
อยากได้อ้อย อยากตำมีอ้อยเนี่ยมา ลองงี้ไหมให้ลองงี้
ๆคุณก็ดักกับนี่
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันชอบแยกเลนไอ้เนี่ย เหมือนเราจะโดนปิดนะมันจะปิดเรามันจะปิดเรา
ถอยถอย ไม่ต้องตามสุด
อุ้ย
ไม่ใช่เธอน่ะ
อืมมึงบอกมันเถอะ
เฮ้ยแจกแล้วหนึ่ง
สุดอะ
ไอ้นี่อยากได้ป้อมเท่าไหร่ไปอ่ะ
ตีป้อมอ๋อ
อยากได้ป้อมเท่าไหร่ไป เฮ้ยจ้อ flicker ซะด้วย
เอาจิ้ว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  จิ้วจิ้ว
ยิงใส่ดังจิ้วจิ้วจิ้ว
มามา มามามา
ไว้กันบนก่อน
เอาไง
ฟาร์มมันเข้าฟาร์ม หนึ่งสองสาม
ต้ม เฮ้ยเฮียเคียวอ่ะ
ว่าไปด้วยดีกว่า
จุ๊บ
แม่งหนีเรา
เจ็ดวิมีตีนะเพื่อน หนึ่ง
ดาร์กมาแล้ว
เดี๋ยว
เอาสามสองหนึ่งโดนมา
ไม่โดนเลยครับ
มึงเรียกกูทำไม
โดนคีบเนี่ยถอย
เอาคลิปเหรอ
เรียกให้มันสุ่มคนหน่อย
โอ้
ดักด้วย
เปิด
ได้ดีกว่า
ป่าได้ดีกว่าป่า
ดาร์กล้อนะ
เสร็จยอเสร็จยอ
คีบน่ากลัวมากว่า
โทษให้นะจ๊ะ
จะเคลียร์ยากเลยนะ โดนล่าหรือเปล่า <laughs> ถึงกับเสียวเลยทีเดียว
น็อตบนนะหนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสาม
โอ้ย
อ้อยดันล่างเนี่ย
โอ้โหพลังมารหมดเฮีย
เพิ่มโลให้โลให้เพิ่มโลให้แล้ว นะครับ
ไอ้นี่ม้วนหน้าม้วนหน้าทำไม
จิ้วจิ้ว เซน
ม้วนหน้าทำไมอ้าว เจอกระพริบตากูดีงงเลย จิ้วจิ้วจิ้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ อ้าวยังควงอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สองวิ
ไม่จบด้วยไม่จบด้วย
ปัง
ออกดีกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
แม่งกำลังจะตายเลย
ดีกว่า
แฟนอัดหน้าเขา
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ
ลิเลียน่ากำลังจะตายเลย
เฮ้ย เจอมา
ให้หน่อยนะเออ
เออจะชอบเสียงมึงพีจัดเลย
ไปรับชมในคลิปได้นะครับผม
อย่ากระตังดาวเหี้ย
ไอ้เหี้ยผ่านทีเดียวย้ำยังไงอีกครับ เหยียดอีกหนึ่ง